สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ จากเพจเอกมิซูนะครับ วันนี้นะครับผมมาส่งมอบนะฮะรถ คันหนึ่งนะฮะที่เกาะพะงันนะครับ แต่จริงๆแล้วส่งไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว วันนี้ก็เลยมารีวิวรถนิดนึงนะครับ เราก็มารีวิวกันบนเกาะเลยนะฮะพอดีเพิ่งเล่นน้ำตกมาใหม่ๆนะครับ ก็คือรถคันนี้นะครับก็เป็นของพี่จินดานะครับ ที่เราตกแต่งให้ลูกค้าไปนะฮะก็เหมือนกันเช่นเคยนะครับ ก็จะมีตัวกันชนหน้านะครับกันชนหน้าตัวนี้ก็จะเป็นตัวรุ่นธรรมดา เพราะว่าลูกค้าเขาอยากได้แค่เสริมนะแต่เป็นกันชนเหล็กที่แข็งแรงนะครับผม แล้วก็มีโลโก้นะครับว่าไททันสปอร์ตนะครับผมนะก็เช่นเคยนะครับ ถัดมานะครับ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะในแคมเปญก็จะมีแม็กนะครับขอบ 16 พร้อมยางนะครับผมเป็นลายหยดน้ำขอบ 16 นะครับ ก็มีแถมน็อตให้ด้วยนะครับน็อตเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็มาด้วยกับคิ้วล้อนะครับผมตัว 6 รูเป็น 6 นิ้วแบบมีหมุดนะครับผมเนาะ ก็ดูแลสวยงามดีนะครับนะฮะ ส่วนด้านข้างเลยด้านข้างเราก็จะมีบันไดข้างนะครับผม เนาะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยของเราก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับคำว่ามิซูไททันตัวนี้จะเพิ่มนะให้รถเนี่ยดูโดดเด่นแล้วก็ดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับผม เนาะ ถัดมานะครับ ด้านซ้ายนะฮะเราก็จะใส่กันชนเป็นกันชนเหล็ก นะครับ ของยี่ห้อโอดินนะครับ ก็ตัวนี้ก็แข็งแรงทนทานนะครับ นี่วันนี้เรามารีวิวกันข้างบนเลยนะครับ ก็คืออยู่ข้างบนเขานะครับ เนาะ อยู่ข้างบน อ๋อที่ขาดไม่ได้เลย นี่ครับผมก็มี ครอบเสมอเกรดให้ด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นครอบสแตนเลสนะฮะก็ดูสวยงามนะครับผมเพราะว่าลูกค้าเนี่ยจะเอาไป บรรทุกของนะครับ ก็ไม่ได้ใช้งานหนักอะไร แต่ก็เมื่อกี้เราลองทดสอบแล้วนะฮะขับ4ก็ถือว่าโอเคนะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ ก็ในแคมเปญนะครับ หรือว่าลูกค้าท่านใดนะฮะที่ยังติดขัดในส่วนของเรื่องการซื้อขายออนไลน์ กลัวไม่ได้รับรถจริงตรงนี้ทางเอกเองเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าของผมเนี่ยลูกค้าหลักๆเลยเนี่ยก็จะอยู่ที่สุราษฎร์อยู่แล้วนะฮะก็อยากให้ลูกค้าทุกคนนะมั่นใจได้ว่าของเราว่าจองมาทางเพจแล้วเนี่ยได้รับรถจริงนะครับนะฮะแล้วก็ในส่วนของเราเนี่ยรถเนี่ยตามสเปคที่เราคุยกันเลยนะครับเงื่อนไขแคมเปญต่างๆ ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะครับถ้าลูกค้าท่านใดข้องใจหรือว่าติดขัดนะครับ ก็เข้าไปดูในรีวิวในเพจเอกมิซูนะฮะแล้วก็ของน้องแอลลี่ได้นะฮะตัวนี้ของเรามี2เพจนะฮะแล้วก็ถ้า ลูกค้าสนใจก็เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์โทรนะฮะแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เราหน่อยนะครับผมเดี๋ยวรูปรถคันนี้เดี๋ยวเราก็จะเอาไปในลงในเพจของเราด้วยนะครับแล้วก็ภาพบรรยากาศที่เรามาส่งลูกค้าที่เกาะพะงันต้องบอกอย่างนี้เลยเรามาส่งลูกค้าที่เกาะพะงันเนี่ยเราก็จะรีวิวว่าเรามีการส่งมอบรถจริงนะครับผมแล้วก็ลูกค้าเนี่ยที่รับก็เป็นลูกค้าจริงๆนะแล้วลูกค้าพามาเที่ยวด้วยนะพามาเที่ยวทั้งน้ำตกทั้งทะเลก็โอ้โหถือว่าลูกค้าน่ารักมากนะครับก็ขอบคุณพี่จินดาด้วยนะครับนะฮะถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะเพจเอกมิซูแล้วก็เราพาเที่ยวนะครับผมวันนี้ก็ขอจบรีวิวไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ